ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศ ข้างทางเช่นเคยนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศ แถวชนบทนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ นี่จะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งครับ บ่อเลี้ยงกุ้งเยอะครับแถวนี้ บ่อเลี้ยงกุ้งกับทุ่งนานะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นคลองนะครับ นี่นะครับ ขวามือก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ บ่อเลี้ยงกุ้งขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ บ่อเลี้ยงกุ้งเยอะ แถวนี้บ่อเลี้ยงกุ้งเยอะ ครับ สำหรับ เพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว หรือว่าไปวัดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ